นับถอยหลังจากนี้ค่ะจะเหลือระยะเวลาอีกเพียงสามวันเท่านั้นนะคะที่ศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเปิดฉากขึ้นค่ะโดยจะเริ่มต้นขึ้นในเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมแล้วก็ไปต่อกันนะคะในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มีนาคมจากนั้นนะคะก็จะมีการโหวตลงมติค่ะในเช้าวันพุธที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ค่ะหมายความว่าค่ะในส่วนของฝั่งรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยค่ะพวกเขาจะมีระยะเวลาในการจัดทัพเตรียมขุนพลเอาไว้เพื่อ support คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงคนในครอบครัวชินวัตรอีกเพียงไม่กี่วันแล้วค่ะแน่นอนว่างานใหญ่รอบนี้ค่ะจะตกเป็นของพรรคเพื่อไทยมากกว่าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นค่ะเนื่องจากเป้าหมายที่ฝ่ายค้านต้องการถล่มนะคะก็คือตัวนายกแพทองธารค่ะแล้วก็ยังรวมไปถึงคนในครอบครัวชินวัตรไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณชินวัตรหรือแม้แต่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอาของนายกเองค่ะ วันนี้มีความชัดเจนค่ะในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองค่ะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะการเตรียมทีมองครักษ์พิทักษ์นายกนะคะแต่พวกเขาค่ะบอกว่าองครักษ์ทีมนี้ค่ะไม่ได้มีขึ้นเพื่อพิทักษ์นายกนะคะแต่ว่าต้องการพิทักษ์ข้อบังคับการประชุมสภาค่ะหากการอภิปรายของฝ่ายค้านทำผิดข้อบังคับหรือว่าพาดพิงคนนอกอย่างคุณทักษิณชินวัตรก็ต้องมีการประท้วงกันอย่างแน่นอนค่ะ มีรายงานว่าทีมองครักษ์นะคะที่จะพิทักษ์ทั้งนายกแพทองธารไปถึงคนในครอบครัวชินวัตรนะคะพรรคเพื่อไทยเตรียมเอาไว้ค่ะราวๆยี่สิบคนนะคะจะนำทีมโดยคุณประยุทธ์สิริพานิชคุณสุทินคลังแสงสสบัญชีรายชื่อแล้วก็คุณหมอชลน่านศรีแก้วสสน่านของพรรคเพื่อไทยค่ะทั้งนี้นะคะในส่วนทีมองครักษ์ชุดนี้ค่ะจะไม่มีการแบ่งกันเป็นชุดหรือว่าเป็นทีมนะคะทุกคนจะต้องเตรียมความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจวันแรกเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ค่ะจะเริ่มต้นตั้งแต่ แปดโมงเช้าแล้วก็ไปจบลงค่ะในราวตีห้าครึ่งค่ะดังนั้นนะคะในส่วนของสสพรรคเพื่อไทยเองค่ะมีการกำชับกันมาแล้วค่ะตั้งแต่การประชุมสมาชิกพรรคที่ผ่านมาค่ะสสทุกคนค่ะจะต้องไปแต่เช้านะคะแล้วก็ห้ามลาห้ามขาดห้ามป่วยในทุกกรณีค่ะ ขณะเดียวกันวันนี้ค่ะคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะแกนนำพรรคฝ่ายค้านค่ะระบุว่านะคะการอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้ค่ะเชื่อว่าพวกเขาจะทำให้รัฐบาลสะเทือนแน่นอนค่ะและก็มากกว่าที่เคยอภิปรายเรื่องตั๋วช้างค่ะเพราะว่าครั้งนี้จะมีการชี้ให้เห็นค่ะว่านายกแพทองธารมีความผิดตามกฎหมายอย่างไร สำหรับพรรคเพื่อไทยแล้วนะคะ ต้องยอมรับว่าการเตรียมรับมือค่ะกับศึกซักฟอกรอบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ เนื่องจากตัวนายกแพทองธารเองค่ะ เธอจะต้องถูกซักฟอกเป็นครั้งแรก และก็ที่สำคัญค่ะ เธอเองไม่เคยมีประสบการณ์ทางการเมืองมาก่อนเลยนะคะ นอกจากนี้ในส่วนของผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเองค่ะ ก็จะต้องถูกดึงลงมาอภิปรายกลางสภาอีกด้วย นอกจากนี้ค่ะยังมีข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ เนื่องจากก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวมาโดยตลอดค่ะ ว่าข้อมูลนะคะที่ฝ่ายค้านจะนำมาอภิปรายนายกแพทองธาร ไปจนถึงคนในครอบครัวชินวัตร ส่วนหนึ่งก็คือสิ่งที่หลุดออกมาจากคนในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน สืบเนื่องมาจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมาเป็นระยะระยะนะคะ แม้แกนนำพรรคเพื่อไทยเองค่ะ ได้มีบางคนค่ะออกมาระบุนะคะ ว่าพวกเขารู้แล้วค่ะว่าฝ่ายค้านจะมีการอภิปรายเรื่องอะไร เพราะว่าฝ่ายค้านทำข้อมูลรั่วออกมาเองก็ตาม แต่กระนั้นค่ะก็มีการมองว่าเป็นคำพูดของคนที่กำลังอยู่ในสภาพที่เรียกว่าใจดีสู้เสือต่างหากค่ะ